ใจนะครับใครที่ทำงานเรื่องปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ท่านจะได้ความ ชอบจาก ประชาชนแต่พวก ยาเสพติดมันไม่ชอบแน่ขนาดรัฐมนตรีมหาดไทยมันยังขู่ครับ มันส่งจดหมาย ไปที่บ้านผมเลยว่าท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่เป็นไรทำอะไรไม่ได้เพราะ มีคนคุ้มกันแต่ระวังลูกหลานของท่านนะไปเรียนหนังสือเนี่ยไม่มีใครคุ้มกันเขาต้องจัดการ ถ้าเรากลัวนะครับ โอ้ยเราก็จะรอมือเพราะกลัวนะครับผมบอกมาเลยพระเจ้ามี <laughs> ถึงคราวจะตายของเรามันต้องตายถึงคราวไม่ตายก็ไม่ตายผมยิ่งรุกหนักเข้าไปอีกครับรุกหนักเข้าไปอีกครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านหลายคนผมให้เซ็นใบลาออกครับ เขาถามว่าผมผิดอะไรผมว่าท่านไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่ท่านขาดคุณสมบัติของการจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาถามว่าขาดคุณสมบัติยังไง นะ ยังแข็งแรงอยู่ นะครับ ผมว่าขาดท่านขาดคุณสมบัติเพราะท่านตาบอดหูหนวก คุณสมบัติข้อหนึ่งของการเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่มันต้องไม่เป็นคนตาบอดไม่เป็นหูหนวกนะครับเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยผมเขาบอกเขาตาดี ตาดียังไงเขาขายข้างบ้านคุณเนี่ยคนยังไม่เห็น คุณไม่ได้ยินเหรอ รอบๆหมู่บ้านของคุณนี่ คนขายยามีอยู่ผมยังรู้เลยผมเอาชื่อให้เขา เขาก็เลยบอกเขาต่อไปนี่เขาจะไม่นานแล้วแต่งั้นเขายินดีที่จะลาออกมัน ต้องเป็นอย่างนั้นนะ ผู้ว่าราชการบางท่าน ผมย้ายจากผู้ว่ามาเป็นผู้ตรวจเลยนะครับ นะเพราะว่า เขาบอกว่ายังไงเขาอยู่จังหวัดใหญ่ งาน ทำไม่ไหวแล้วครับเรื่องเสพติดบอกดีแล้วผมจะให้งานน้อยๆมาเป็นผู้ตรวจเลยนะฮะ ก็ทุกคนก็เลยต้องทำงานเพราะฉะนั้น ความเข้มข้นของการปราบยาเสพติดเนี่ยมันต้องทำมากกว่าเรื่องอื่นเพราะมันผลประโยชน์เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน มันเสี่ยงได้ที่กลัวมากที่สุดก็คือ การจับกุมแล้วก็ยึดทรัพย์ นักการเมืองท้องถิ่นนายกอบจ.ผมไม่บอกจังหวัดไหนครับ ผมไปจับกุม ยึดทรัพย์ นะฮะคลองเตยนี่เงียบเลยช่วงนั้นน่ะร้านค้านี่เงียบเลยบ่นเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมเงียบเพราะ ผู้ค้าผู้ขายผู้เสพ ไม่มีครับ นะต้องเอาตำรวจจชด.มาเฝ้าเลยคลองเตยตอนนั้นผมจึง หวังว่า30 มกราเนี่ยจะต้องมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำให้ไม่มีใครมาพูดฝาผมก็พูดวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายตามที่อดิศรพูดเพราะ <laughs> พวกเราก็คงรอดูนะครับแล้วก็พวกเราต้องช่วยครับเราต้องช่วยกันอย่างที่ว่าครับ เรื่องยาเสพติดทุกฝ่ายต้องช่วยเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาอยากให้เราทำนะอยากให้เราทำ ทันที และต้องทำอย่างจริงจังทำด้วยหัวใจสิงห์ ไม่ใช่หัวใจธรรมดาครับ